สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์นพเอี่ยมสมบูรณ์กรหรือว่าน้องนทนะครับผม
ผมสุภกิจพระแก้ววศินหรือฉัตรครับ
ครับผมก็วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะครับนักแข่งจากทีม Zestino Thailand นะครับก็ได้มาทำการแข่งขันกันในรายการ PT Max Niton นะครับผมแล้วก็ได้นำรถทั้ง2 segment ที่มีความเป็นที่นิยมในประเทศไทยมาทำการแข่งขันให้เพื่อนๆได้ดูถึงคุณภาพของยางกันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้เรานำทีมกันด้วยยาง
ครับ
Zestino เลยนะครับผมผล
ใช่ครับ
qualify วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ฉัตร
ที่หนึ่งในรุ่นครับที่3อ
ดีเยี่ยมส่วนของนทนะครับผมแข่งในรุ่นสยามกรุ๊ปเอ็นนะครับผมรถ
ครับ ครับ
Vios ด้านหลังตรงนี้ก็ qualify ได้อันดับที่4นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มีการแข่งกัน race แรกเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันว่าผลงานของเราทั้งสองคนจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราก็นำทีมด้วยยาง
ครับ
Zestino อย่างที่บอกนะครับแล้วก็นำมาใช้งานจริงในสนามแข่งนะครับผมมาสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังใช้ยาง Zestino อยู่หรือว่าใครที่กำลังมองหายางซิ่งราคาดีๆแล้วก็มีคุณภาพที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเดี๋ยวเราไปรอชมกันดีกว่าว่าผลการแข่งขันของพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันของเราทั้งสองคนในวันนี้นะครับผมก็ผลงานก็ถือว่าออกมาดีกันทั้งคู่เลยเนาะพี่ฉัตรเนาะ
ครับผม
วันนี้พี่ฉัตรขับสยามปิกอัพนะครับเป็นรถขับหลังส่วนรถก็สยามกรุ๊ปเอ็นนะครับเป็นรถขับหน้า
ครับ
วันนี้ผลงานเป็นไงบ้างครับพี่ฉัตรจบอันดับเท่าไหร่ครับ
จบอันดับที่หนึ่งครับ ที่6 overall ที่หนึ่งในรุ่นครับ ครับ
ของรถจบที่2
เยี่ยม
ใกล้เคียงกันนะครับผมแล้วความรู้สึกในการแข่งขันวันนี้เป็นไงบ้างพี่ฉัตร
ครับ วันนี้นะ track มันค่อนข้างร้อนแต่ถ้าไม่ได้ยางอ่ะยางมันค่อนข้างเกาะ เราเลยอยู่ได้ครบ15รอบ
เพราะว่าเราแข่งขันกันทั้ง15รอบเลยเนาะในพัทยาแล้ววันนี้เนี่ยแน่นอนเราก็ใช้ยาง
ใช่ใช่
Zestino ในการแข่งขันจริงเนาะ
ครับ
พี่ฉัตรรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับยางตัวนี้ที่เราเอามาใช้เนี่ย
รู้สึกได้ชัดเจนนะ ก็เคยแข่งขันโดยใช้ยางตัวอื่น
ครับ
ใช้ยางตัวนี้มันเกาะกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ แล้วก็ อยู่ได้รอบได้มากกว่าเดิม
มันขับเสถียรนะเนาะ
โดยปกติ ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าปกติแล้วเราขับรอบเยอะๆเนี่ยมันจะ มันจะหลังๆเริ่ม fade แต่ตัวนี้ยังไม่ค่อยมีอาการนะ ยังโอเคอยู่
เต็ม10พี่ฉันให้เท่าไหร่สำหรับยางตัวนี้ในการใช้งานแข่งในสนามจริงเนี่ย
ผมให้10เลยนะ
10เลยเนาะ
ใช่
อ๋อถือว่าเป็นยางที่มีคุณภาพที่ดีแล้วก็ราคาโดนมากนะครับผม
ใช่ราคาไม่แพงด้วยอืม
แล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับที่ผมได้ลงไปทำการแข่งขันสยามคูเบนเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูเดือดมากพี่ฉัตรน่าจะดูเทปกันอยู่ตลอดนะลุ้นมากวันนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่ายางตัวนี้เนี่ยมีสมรรถนะในการยึดเกาะที่ดีเยี่ยมมากๆเกินราคาแน่นอนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นเทปให้ดูก็ได้ภายใน
อืม
race เนี่ยของรถก็เกิดอุบัติเหตุด้วยนิดนึงเนาะมีรถมาแตะท้ายเราทำให้รถเสียอาการแต่ว่าพอเราแก้อาการ attack พวงมาลัยเสร็จปุ๊บเนี่ยรถกลับมาตั้งตรงเร็วมากแล้วก็พร้อมที่จะขับต่อในสนามแข่งได้เลยนะครับผมไม่ได้ยางนี่ก็คงแย่น่าดู
ใช่ แย่แย่
นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ฉัตรฝากอะไรนิดนึงดีกว่าครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหายางใช้กันอยู่
คือยางตัว Zestino ตัวนี้นะครับราคาไม่แพงแล้วใส่รถแข่งเนี่ยมันยังเกาะถนนได้ขนาดนี้ใส่รถบ้านสบาย
สบายเลยเนาะ
ใช่
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเสียงของนักแข่งนะครับจากทาง
ใช่
Zestino Thailand นะครับที่ใช้ยางจริงในสนามแข่งนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหายางคุณภาพใช้ในชีวิตประจำวันอยู่นะครับเป็นยางซิ่งเนี่ยก็ให้ Zestino Thai เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการใช้งานรับรองว่าเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคุณภาพยางและราคาดีๆแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับพี่ฉัตรลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวสนามหน้าเราไปแข่งกันที่สนามไหนเดี๋ยวรอติดตามเลยครับผม
Zestino ราคาบ้านๆคุณภาพรถแข่ง
Zestino ราคาบ้านๆคุณภาพนักแข่ง